ปิดรอ8 240ใบนี้แหละครับ โอ้ เบียดทุนผมเลย2 ใบ 400ได้ไหมพี่พ่อครูครับ2 ใบผมขอ400ได้ไหม หายากมากเลยนะพี่ ไม่ใช่มีตามบ้านแล้วเนี่ย สภาพสวยๆเขาขายกัน500 600แล้วนะ อันนี้ผมก็ตีประมาณสัก300 200-300อันนี้ก็เหมือนแถมไป50 บาท นี่มีแบงค์เก่ากว่านี้ครับ สองคู่นี้ผมเอาขอ400รวมส่งแล้วกัน นะครับ ชมเหรียญเงินร5เหรียญเงินร5น่าจะไปนะครับเมื่อคืน <coughs> นี่นะครับ คู่นี้ เอา คู่นี้ผมขอ เท่าไหร่ดี ข้างบนสวยๆก็หลายพันหลักพันแล้ว อันนี้50 สตางค์นะครับรอ8หายาก อันนี้ก็แบงค์รอ8คู่นี้ ขอปิดที่700 บาทนะ700 บาท700 บาท ดูนะครับแบงค์ไถนาเก่านะครับ ขอบคุณพ่อครูครับแคปแล้วกด1ให้ผมหน่อยนะครับ
อะไร เนี่ยจอไม่เข้าใจอ่ะ
โอนและส่ง ทักแชทให้ผมด้วยนะครับ โอนและแจ้งสลิปให้ผมด้วยนะครับ
ไม่นึกถึงใจคนนอนเลยอ่ะ คืนก็ไลฟ์ไปแล้วนะจอ แล้ววันนี้ต้องไปหาหมอใช่เหรอ
แคปแล้วกด1นะครับ
ทำไมเธอไม่มานอน นอนให้มันเป็นเวลาด้วย
แคปแล้วดัน1ให้ผมหน่อยนะครับผม400 บาทรวมส่ง
เดี๋ยวต้องไปทำรถต้องไปนอนอีกไม่ใช่เหรอจ๊ะเอายาอีก
ก็ไม่นอนแล้วไง
แล้วจะเอาเวลาไหนไปนอน
อ้าวพ่อครูปิด700
ยังไม่ได้นอนเลย
ขอบคุณครับพ่อครู อ่ะ เดี๋ยวมีแบงค์เก่ากว่านี้อีกนะพี่ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ แคปภาพให้ผมหน่อยครับ แคปแล้วกด1ให้ผมหน่อยนะครับ แคปแล้วกดเลข1ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ เป็นแบงค์ร้อยใหญ่หายาก แบงค์ร้อยใหญ่เก่านะครับผม แบงค์ร้อยใหญ่เก่าหายากนะครับ แบงค์ใหญ่นะแบงค์ใหญ่ ใหญ่กว่าแบงค์ปัจจุบันไป หลายเท่าเลย ใหญ่มากนะครับ3 ใบนะครับ ขายใบละ300 บาทนะครับผม เดี๋ยวให้ดูเลขสวยๆ3 ใบผมขายใบละ300นะครับ สวยๆใบละ500ถึง600นะครับ นี่นะครับแบงค์ร้อยเก่า หายากนะครับหายากแล้วไม่มีแล้ว หายาก บางร้านเขาก็ขายเป็นพันนะครับ แล้วแต่มันหายาก3 ใบ ผมคิด700 บาทพอครับ เหมานะ ถ้าแยกใบใบละ300นะครับ โอเคไม่มีผ่านก่อน แบงค์นี้นะครับ เล่นกันอยู่หลักพันกว่าบาท สภาพใหม่นะครับสภาพใหม่เลย สภาพใหม่เลยนะ750 บาทครับ สภาพใหม่เลยนะ พับอ่อนๆ ปิด700ปิด700องค์อันนี้หรือปิด700อันนี้ครับ แบงค์ร้อย3 ใบ ปิดอันไหนเอ่ย รบกวนบอกน้องทีนะ1อันนี้2หรือจะเอาไป4 ใบเลย 1,400แถมเดี๋ยวมีของแถมให้ครับ พ่อครูปิดใบไหนครับ700ใบนี้หรือเปล่า และใบนี้กดเลข1ให้ผมหน่อยนะ หรือปิด3 ใบช่วยบอกผมหน่อยนะครับ แคปและกด1ให้ผมด้วยนะครับ แบงค์ร้อย3 ใบหรือแบงค์ร้อยแบงค์เดียวครับ 3 ใบ ผมขายใบละ300นะ แต่เหมาผมขาย700 3 ใบ700แบงค์หายาก เธอใช่อันนี้กดเลข1ให้ผมหน่อยนะครับ โอ้คู่ พ่อครูครับผมขอ1,300รวมส่งจบเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมมีของแถมให้ ปิดผมหลายรายการ ผมขอ1,300รวมส่ง กับทุกรายการเลย เดี๋ยวผมมีของแถมให้ ผมขอ1,300รวมส่งนะพี่ชาย ช่วยน้องหน่อยเถอะนะเดี๋ยวผมแถมให้ใบหนึ่ง เดี๋ยวหาใบพิเศษพิเศษแถมไปให้ แคปกด1ให้น้องหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ปิด1,300แคปให้น้องหน่อยนะครับ แคปและดันเลข1ให้น้องหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ พี่แกปิดหลายใบแล้วนะ พี่แกปิดหลายใบแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมเอา อันนี้ก่อน แบงค์นั้นหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ เอานี้ก่อน ใบร้อยเก่านะครับ ใบร้อยเก่าหลังโบสถ์นะครับ ใหม่ๆใบละ400 ถึง 500นะครับ คู่นี้ผม ขอ500 บาท คู่นี้ผมขอ500นะ คู่นี้ผมขอ500 บาทนะครับ ผ่าน ต่อไปแบงค์20เรือครับ หายากนะครับสวยๆ400กว่าบาท ใบนี้ผมขอ200 บาทพอครับ มันจะเป็น ชุดของชุดนี้นะถ้าเอาไปรวม รุ่นเดียวกัน อยากต่อราคาใบไหนต่อได้มานะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นเหรียญ ใกล้จะหมดละ อันนี้แบงค์เก่านะครับแบงค์เก่าเลยนะครับแบงค์เก่าเลย เรียงก่อน5 บาทนี้ใหม่กิฟนะครับ เล่นกันใบละ500นะครับ อันนี้ใบ10สวยๆก็600กว่าแต่ยับเยิน อันนี้สภาพสวยอยู่ครับ ก็600กว่าบาท3ใบนี้ อันนี้เป็นแบงค์โทมัสนะ ถ้าจับคู่กับมันเอา1 บาทมาใส่ก็เป็นชุดนะครับ แล้วก็แบงค์ร้อยที่พี่ปิดไปเมื่อกี้ มันจะเป็นชุดนะครับมันจะเป็นชุด มันจะเป็นชุดของมัน3ใบนี้3ใบนี้ผม3ใบนี้ผมขอ700 บาทแล้วกันครับ สภาพนี้ไม่ผ่านใช้นี่ก็400-500แล้วนะ อันนี้ผมตีต่ำๆอันนี้ก็200อันนี้ก็สัก300นะ3ใบผมขอขาย700 บาทนะครับ3ใบ700 บาท สวยๆนะครับ มันจะเป็นชุดกันนะครับมันจะเป็นชุด ที่พี่ปิดแบงค์ร้อยแล้วก็ขาดแบงค์บาทก็จะครบชุด5ใบนะครับโทมัส เขาเรียกว่าชุดโทมัสครับ ชุดละประมาณ 3-4 พัน ชุดโทมัสนะครับ โอ้นี่ลายเซ็นหายากด้วย ไอ้ลายเซ็นธรรมดา นี่ก็ลายเซ็นหายาก สองใบนี้เหมือนกัน ไอ้ธรรมดาโอเคครับผ่าน สามใบไม่มีใครเอา แบงค์5 บาทนะครับ แบงค์5 บาทนะครับ ใหม่ๆนะครับ ใบละ300 บาท นะผมมีสวยอยู่2 ใบ 3 ใบ 4 ใบนี้ผมของ่ายๆเลยแล้วกัน500 บาทรวมส่ง500 บาท นะ ถ้าจะขายแยกก็ใบละ150นะครับ เอามารวมทั้งหมดที่เหลือ ได้ครับเดี๋ยวผมรวมๆให้ดูนี่ ที่เหลือๆนะครับนี่ แล้วก็ แบงค์บาทเมื่อกี้ นะครับพ่อครู อันนี้เป็นแบงค์20นะครับ แบงค์20เป็นปึกเลย10 ใบ สวยๆเลยนะพ่อครู ผมขอใบละ50 บาทแล้วกัน นะ10 ใบ500เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่นี่สวยๆนะครับ เอาไปแจกคนละใบคนละใบพ่อแม่พี่น้องได้นะครับผม นี่นะเลขสวยๆนั่นนะ สภาพสวยนะครับ หรือพ่อครูอยากเหมาที่เหลือเท่าไหร่ก็บอกมาได้นะครับ อันนี้มีทั้งหมดมัน10ใบนะเดี๋ยวผมจะเรียงให้ดู
แบบแม่ไม่ได้นอนทั้งคืน
อันนี้เป็นลายเซ็นหายากนะครับ เผาเสริม กับ สอวินิต 2 3 4ไอ้ลายเซ็นหายากนะครับ
สุดเลยแม่
5 6 7อันนี้เลขสวยนะครับ6 4 8 9 9 9นะครับ
ต้องกินหัวดิ
8อันนี้ใบที่9นะครับ S79 อันนี้ก็ใบที่10
โถเลย
ครบ10ใบ ผมลดราคาแหลกๆเลยกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้าวหายไปไหนใบหนึ่ง เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ อันนี้แบงค์หน้าหนุ่มนะครับ พ่อครู จะแตกต่างกันนะอันนี้หายาก แพงด้วย เนี่ยผมขายเหมาหมดเลยแล้วกัน10ใบเนี่ย10ใบผม เมื่อกี้ผมให้ไปใบละ80เนาะ เอาไป700รวมส่งแล้วกัน700เดี๋ยวผมมีแถมของให้ มีลายเซ็นหายากอยู่ประมาณ6 ถึง 7ใบนะครับ ไอ้ลายเซ็นหายากใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4อันนี้ใบที่5นะครับ ใบที่6มี6ใบครับ6ใบ อันนี้ก็เป็นลายเซ็นพิเศษนะ ส่วนใหญ่ปกติธรรมดาจะเป็น สุกรปล่อยอึ้งภากร แต่นี่เสริมเกษม จะแปลกกับเพื่อนนะครับ จะแปลกกับเพื่อน
ไม่พอ เหลือไม่พอ
นี่ ลายเซ็นหายากทั้งหมดมี8ใบ7ใบ ปกติ3ใบ
โอ้โดนหนูหัว
ผมขอ700บาท
หนูดุมาก
700บาทนะ700บาท
จะบอกให้
เดี๋ยวผมจะขายมาแล้วพ่อครูเดี๋ยวก่อนนี่แบงค์ ขายไม่ออกอ่ะ อันนี้ใบละ100นะครับ หน้าแบงค์200บาท ผมขอ400แล้วกันใบละ200หายากแล้วนะครับหายาก ไม่มีสะสมแล้ว นะ400สนใจรับ อันนี้ก็ชุดมัน ผมลดราคา ผมลดราคานะวันนี้ผมลดราคา3ใบ600ครับ3ใบ600บาท อ๋อ รวมราคา ได้ครับพี่ชาย เดี๋ยวผมบวกให้นะแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลขบัญชีน้อง เดี๋ยวปักหมุดให้นะครับเดี๋ยวผมรวมให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ รอ8 240แล้วก็ปิดแบงก์เก่า2ใบ400แล้วก็700ปิด700แล้วก็1,200 แล้วก็ปิด1,300หมดแล้ว2,500 14 15 16 17 18 19 20บวกกัน ทั้งหมด เป็น 4,540 4540 นะครับ แบงค์ที่ผมจะแถมให้พี่เขาไปก็ เอาเป็น ลายเซ็นหายากแล้วกัน1ใบ นี่นะครับ มีลายไหมอยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าตอนแรงๆใบละเกือบ700นู่นนะครับ ตอนนี้มันโควิดเนาะ ตามธรรมชาติ อันนี้เป็นพานนะพาน